สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำไอติมกัน ไอติมที่ทำมาจากน้ำแดงกับน้ำส้
เยี่ยมกับน้ำส
้
ม
ม แต่ว่าพอดีเราหาพิมพ์ที่เป็นแท่งไอติมไม่เจอ เราก็เลยจะมาทำใส่ถ้วยนี้
ใช่ ช่วยช่วยที่บันเอาไปใส่ขนมที่โรงเรียนทุกวัน
ใช่ ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยที่น้องปัณณ์เอาใส่ขนมไปกินที่โรงเรียนทุกวันตอนเบรกครับ เดี๋ยวแม่เปิดให้ก่อนนะ แม่กลัวว่ามันจะ ฟู
มันจะซ่า
มันจะซ่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะน้องปัณณ์ทำล้มอ่ะ
ล้มไปหนึ่งขวด
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ซ่าหรอก
โอเค เอาน้องปันมาเท
ไม่ซ่า ไป เดี๋ยวแม่บอกว่าพอแม่ก็ปันก็ปันก็พอนะ
พ่อโอเคครับ
ต่อไปน้ำแดงคนกลัวน้ำแดง
เอาแค่ครึ่ง
<laughs>
เอาแค่ครึ่งเดียวพอกลัวหก
จริงๆนะ
น้องปันทำหล่นไง
มันเป็นมันเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ
อ่าโอเคน้องปันเทน้ำแดง
มันซ่าเลยอ่ะ มันซ่า
โอเคพ่อ โอเคทำครึ่งเดียวก่อน
ครึ่งเดียวเหรอ เราก็เอามาก็
เดี๋ยวนี่
แล้วเรา แล้วเราก็เอามาผสม
เราได้แล้วน้ำแดงกับน้ำส้มนะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปไว้ในช่องฟรีซตู้แช่เรานะแล้วก็เดี๋ยว่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช ครึ่งชั่วโมง
สามสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นไอติมไหม
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้ตัดภาพก่อนนะครับรออีกสามสิบนาทีครับ โอเคตอนนี้เอาใส่ตู้แช่แล้วแช่ไปสามสิบนาทีก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแข็งขนาดไหนสามสิบนาทีโอเค
ใช่
น้องปันปิดเลย อ่าตอนนี้ครบเวลาแล้วจริงๆเลยเวลาใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าน้องปันเปิดตู้เย็นบ่อยมากเลยตอนแรกเราบอกว่าเราจะเอาไว้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอ่ะเปิดเลยลูกตอนแรกเราจะบอกว่าเอาไว้ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าน้องปันเปิดตู้เย็นบ่อยมากอ่ะน้องปันหยิบออกมาเลยครับ
ชื่อว่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ใช่ชั่วโมงกว่าๆเลยก็เลยไปอาบน้ำกันก่อนไปเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นี่เราออกมาเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมนี่แม่กับน้องปันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะระหว่างรออ่าน้องปันเอาสีอะไร
สีแดง
อ่าโอเคแม่เอาสีส้มอ่ะน้องปันลองชิมสีแดงสิ
อืม อร่อย
อร่อยไหม
เยี่ยม
เดี๋ยวลองชิมสีส้มมั่งปันลองชิมสีส้มมั่งสิ
ตามแม่มั่ง อืม
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะเด็กๆก็แค่เอาน้ำแดงกับน้ำส้มมาใส่ภาชนะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาให้เด็กๆกินเป็นไอติม
ใช่
ในช่วงระหว่างวันหยุดเพราะว่าไม่อยากพาน้องปันออกไปไหนเลยตั้งแต่ โควิด
ตั้งแต่หยุดเรียน
โควิดรอบสองระบาด แม่ก็กลัวไปหมดเลยไม่อยากพาไปไหนจริงๆตอนแรกจะพาปันไปคิซูน่าด้วยแต่ว่าพักก่อนเลยเพราะว่าโควิดระบาดอีกรอบนึงก็เลยไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านดีกว่าจะพาออกไปซื้อขนมที่เซเว่นยังไม่อยากพาไปเลยเพราะกลัวอะไร
โควิด
ใช่เราก็เลยหาขนมในบ้านให้น้องปันกินโอเคงั้นคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอากินเลยกินสองสีเลย
แม่ไม่กินด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่กินเลิศไหม
อย่างเลิศอ่ะ
เลิศเลยใช่ไหม
แง่แง่